ผมไม่เคยรู้เลยว่าหุ่นตัวเองจะสามารถดีได้แค่ไหน จนกระทั่งผมมาเริ่มดูแลรูปร่างตัวเอง เริ่มมายกเวท เริ่มมาทำการ diet ในคลิปวันนี้ผมเลยอยากจะมาบอกคุณว่าจริง ๆ แล้วคุณอาจจะหุ่นดีกว่าที่คุณคิด ถ้าใครไม่เคยดูช่องผม ผมชื่อโทนี่นะ ตอนที่ผมเริ่มออกกำลังกาย เริ่มดูแลตัวเองหุ่นผมเป็นแบบนี้ แล้วทุกวันนี้ผมกลายมาเป็นแบบนี้ได้ แล้วผมชอบในส่วนนี้มากๆ จนผมแบบไปศึกษากับมัน take course แล้วก็ไปเป็น personal trainer มา ผมเลยอยากจะมาแชร์มุมมองจากประสบการณ์ของผม แล้วก็ความรู้ที่ผมศึกษามาว่าทำไมจริง ๆ แล้วร่างกายของคุณอาจจะถูกออกแบบมาให้หุ่นดีมากกว่าที่คุณอาจจะรู้ ผมอยากให้คุณตั้งใจดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบ เพราะว่าผมจะใส่สาระไปเน้นๆ แน่นอน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเลยดีกว่า ก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่มเนื้อหาผมขอพูดถึงนิยามของคำว่าหุ่นดีในมุมมองของผมก่อนละกัน อันเนี้ยผมจะอิงจาก beauty standard ทั่วไปเลย ซึ่งบางคนอาจจะมี preference ที่ต่างกัน แต่ใน beauty standard ทั่วไป หุ่นดีของผู้ชายก็จะเป็นหุ่นแบบ aesthetic ในช่วงไหล่จะกว้าง แล้วก็เอวคอดลงมาเป็นหุ่นเหมือนแบบสามเหลี่ยมหัวกลับ หุ่นที่เขาเรียกว่าโดริโทส แต่ในส่วนของผู้หญิงก็จะเป็นหุ่นประเภทที่เอวคอด แล้วก็สะโพกกว้างอะไรแบบนั้น ผมจะแบ่ง 3 สิ่งที่คุณต้องรู้ คือสิ่งแรกจะเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรมันได้ มันคือกรรมพันธุ์ที่ติดตัวมากับชีวิตของคุณ และคุณต้องยอมรับถ้ามันเป็นยังไงก็ต้องเป็นแบบนั้น ส่วนที่ 2 คือส่วนที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้บางส่วน และส่วนสุดท้ายเป็นส่วนที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ มันขึ้นอยู่กับคุณ 100%เลย ในเรื่องของความพยายามต่างๆ ในการที่จะพยายามแก้ไขมันนั่นเอง เรามาเริ่มที่ส่วนแรกกันก่อนเลยดีกว่า ส่วนแรกที่ผมหมายถึงส่วนที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ กรรมพันธุ์ให้มา ซึ่งส่วนนั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่ากระดูกเว้ยทุกคน คือกระดูกเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่กำหนด ตั้งแต่ในส่วนของเรื่องส่วนสูงของเรา ความกว้างตัวของเรา ลักษณะการ ใช้ท่าทางออกแบบอะไรของเรา อันนี้มันจะขึ้นอยู่กับ structure ของกระดูกหมดเลย แล้วมันจะมีผลทั้งในแง่ของมุมมองภายนอก แล้วก็ทั้งเรื่องของภายใน เรามายกตัวอย่างทีละอย่างดีกว่า สมมติว่าอันนี้เป็นไหล่ ถ้าคุณเป็นคนที่มีมันชื่อว่า clavicle เป็นกระดูกที่ อยู่บริเวณตรงนี้ ถ้าเกิดคุณมีกระดูกไหล่ที่กว้าง มันหมายความว่าคุณก็มีแนวโน้มที่ตัวคุณจะดูกว้าง แม้ว่าคุณไม่มีกล้ามเนื้อด้วยซ้ำอย่างเช่น คนที่เป็นคนตัวสูงโดยธรรมชาติเนี่ย เขาจะมีแนวโน้มที่มีกระดูกที่ยาว พอกระดูกเรายาวเนี่ย มันก็ไม่แปลกหรอกที่โครงสร้างของร่างกายเรามันจะดูสูงดูใหญ่ ซึ่งในที่นี้ก็รวมหมายถึงความกว้างของตัวด้วยเช่นกัน พอมันมาบวกกับกระดูกแนวดิ่งเนี้ยที่มันยาวทำให้เราเห็นว่าอ๋ออันนี้มันคือหุ่นแบบสามเหลี่ยมนั่นเอง แต่สิ่งที่จะตัดสินว่าจริง ๆ แล้วกระดูกคุณมันดีหรือไม่คุณอาจจะเป็นคนที่ กระดูก lumbar ยาวอ่ะแต่ข้อเสียของคุณอาจจะเป็นสิ่งที่ว่ากระดูกตรงเนี้ยกระดูก pelvis หรือกระดูกสะโพกของคุณอ่ะมันกว้างหรือมันแคบ ตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่จะบ่งบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคุณสามารถสร้างหุ่น aesthetic ได้เหมือนคนอื่นหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยของคุณอ่ะมันกว้างมากสมมุติอันเนี้ยที่ผมว่ามันเป็นกระดูกแล้วสีแดงเป็นผิวหนังกับกล้ามเนื้อนะ ต่อให้เราพยายามเล่นมาใช่ไหม ตัวเราอ่ะมันก็จะมีความเป็น V shape น้อยกว่าคนที่เขาอาจจะมีโครงสร้างที่กระดูกไหล่ไม่ได้กว้างมาก แต่เอวเขาเล็กมาก ถ้าเทียบกันแล้วอ่ะคนที่เป็นแบบกรณีที่ 2 ก็จะดูมีความ V shape มากกว่า แม้ว่าคนแรกจะเป็นคนที่โดยรวมแล้วดูตัวใหญ่มากกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะดูหุ่นดีมากกว่าคนที่ 2 ที่ไหล่ไม่ได้กว้างเท่านะ แต่โดยรวมแล้วเอวเล็กกว่า สุดท้ายแล้วเขาก็จะดูหุ่นดีกว่าในภาพรวมถูกไหมซึ่งจากสังเกตอะจริง ๆ แล้วอะการที่เราจะมองว่าคนคนหนึ่งเขาดูหุ่นดีหรือไม่ ดูกล้ามใหญ่หรือไม่ มันลึกไปยันกระดูกเลย แล้วต่อให้คนที่โครงสร้างเขาใหญ่กว่านะ แต่ structure โดยรวมของเขาอะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาหรือถูกสร้างมาให้ดูสวยงามเท่ากับอีกคนนึงกลับกลายเป็นว่าอีกคนนึงมันดูกล้ามใหญ่กว่าด้วยซ้ำอย่างในแบบที่ 2 ที่ผมบอกมันจะดูเอวคอดกว่า ในเมื่อเขาดูเอวคอดกว่าไอช่วงกล้ามเนื้อด้านข้างของเขากล้ามเนื้อช่วงปีกมันก็มีแนวโน้มที่จะเห็นชัดมากกว่า ซึ่งพอเราเห็นกล้ามเนื้อชัดมากกว่า สมองเราก็จะตีมุมมองนั้นว่าเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อปีกที่ใหญ่ สมมุติว่าอันเนี้ยเป็นข้อมือคุณอะ นึกออกไหมแล้วข้างล่างเนี้ยก็จะเป็นนิ้วอันนี้ก็เป็นนิ้วโป้งไอบริเวณเนี้ย คนที่มีข้อมือที่เล็กต้นแขนก็จะดูใหญ่ขึ้น หรือถ้าข้อเท้าเล็กขาก็จะดูใหญ่ขึ้น อันนี้ก็จะพูดหลักๆไปในส่วนของมุมมองภายนอกที่เรามองเห็นนะเนาะ แต่มันก็ยังมี detail ข้างในในเรื่องของกรรมพันธุ์อีก เช่น คนที่มีมวลกระดูกที่หนาแน่นกว่า ก็จะสามารถยกน้ำหนักได้มากกว่า ต่อมาที่เราจะพูดถึงมันคือส่วนที่เราแก้ไขได้ และแก้ไขไม่ได้ในเวลาเดียวกัน สิ่งนั้น คือกล้ามเนื้อ บางคนมีกล้ามที่ใหญ่กว่าอีกคนนึงทั้งที่เขาเล่นเวทมาพร้อมกัน เล่นเวทที่หลัง แต่กล้ามใหญ่กว่าแซงเพื่อนอะไรแบบนี้มีให้เห็นเยอะแยะไป ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ผมจะมาอธิบายฟัง ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่ากล้ามเนื้อของเราอ่ะมันเกิดมามันก็ไม่เหมือนกันแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือเรื่องของความยาวของเส้นใยกล้ามเนื้อ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีโครงสร้างกระดูกที่ใหญ่ มันหมายความว่า คนนั้นมีแนวโน้มที่กล้ามเนื้อจะยาว เพราะกล้ามเนื้อ จุดมุ่งหมายมันมีไว้เพื่อป้องกันกระดูกของเรา ยิ่งถ้าเรากระดูกยาวมากเท่าไหร่ แปลว่าเส้นใยกล้ามเนื้อของเรา สมมุติว่าสีแดงคือเส้นใยกล้ามเนื้อ สีดำคือกระดูก สมมุติกระดูกมันยาว เส้นใยกล้ามเนื้อของเรามันก็ต้องพยายามที่จะลากเพื่อไปปิดกล้ามเนื้อของเรา ไปปิดกระดูกของเรา ถ้าคนกระดูกสั้นล่ะ กระดูกสั้นกล้ามเนื้อก็จะ เส้นใยกล้ามเนื้อก็จะปิดน้อยนั่นเอง ยิ่งเส้นใยกล้ามเนื้อยาว แปลว่าเราก็มีแนวโน้มที่จะดูกล้ามเล็กกว่า เข้าใจง่ายเลย คนที่เขาตัวสูงกว่าจึงมีแนวโน้มที่จะดูกล้าม ใหญ่น้อยกว่า คนที่ดูตัวเตี้ยนั่นเอง อันเนี้ยมันก็ไม่ได้เสมอไป แต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งในเคสที่เห็นได้บ่อยๆ ซึ่งการที่คุณจะกล้ามเนื้อสั้นหรือยาวอันนี้มันก็แล้วแต่ เพราะว่าบางคนต่อให้กระดูกยาว แต่มีเส้นใยกล้ามเนื้อที่สั้นก็มีเหมือนกัน มันก็จะทำให้ รูปร่างกล้ามเนื้อของเรา มันก็จะขึ้นไปอยู่กับ genetic ของเราว่าจริงๆแล้วร่างกายเราถูกออกแบบมาเป็นแบบไหน เช่นในกรณีของคนที่มี genetic แบบ short bicep เหมือนเดิมสมมุติว่าสีดำคือกระดูก ผมว่าทุเรศมากเลยขอโทษนะ สีแดงคือกล้ามเนื้อ เมื่อกี้คือตัวอย่างของคนที่กล้ามเนื้อยาว อันนี้ถ้าเป็นกล้ามเนื้อสั้นมันก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ กล้ามเนื้อก็จะนูนมากกว่า แต่จุดเกาะของกล้ามเนื้อมันก็จะอยู่ไม่สุดอ่ะ มันจะเป็นแบบอย่างนี้แทน มันหมายความว่าจุดพีคของกล้ามเนื้อมันก็จะดูเด่นกว่า คนที่จุดเกาะยาวสมมติอันนี้เป็นคนที่จุดเกาะยาว ก็นอกจากเรื่องของความยาวของเส้นใยกล้ามเนื้อแล้ว มันก็มีเรื่องของจุดเกาะตามที่ mention ไปเมื่อกี้เลย ที่อาจจะสังเกตง่ายๆ ก็จะเป็นเรื่องของ six pack แล้วกัน นึกไม่ออกว่าจะนึกถึงอะไร คือคนที่มี genetic six pack ที่ดีอ่ะ มันจะมีเป็น 6 ก้อนถูกไหม สมมุติว่าสีแดงคือจุดเกาะ A ไป B A ไป B อันเนี้ยคือจุดเกาะของกรรมพันธุ์ที่ เราเห็นบ่อยๆ ในคนที่แบบหุ่นดีมากๆ มีกล้ามเนื้อ 6 มัด แต่บางคนจุดเกาะเขาอาจจะอยู่สูง หรืออาจจะอยู่ต่ำกว่าคนอื่น เช่น อันนี้เป็นสมมตินี้เป็นหน้าท้องนะ แต่คนเนี้ยจุดเกาะเขาอยู่สูงกว่า มันก็อาจจะกลายเป็นแบบนี้ก็ได้ ไอ้ตรงเนี้ยมันคือซิกแพคของเขาแหละ แต่ไอ้กล้ามเนื้อในส่วนของซิกแพคอันล่างมันก็เลยอาจจะดูยืดออกมา แล้วมันก็เลยดูไม่ชัดเจนนั่นเอง ผมว่าเดี๋ยวผมไม่ใช้ iPad ละ ผมรู้สึกว่าผมเขียนไม่ค่อยสวย ก็คือเมื่อกี้เราพูดในเรื่องของจุดเกาะไปแล้ว พูดในเรื่องของความสั้นความยาวของกล้ามเนื้อไปแล้ว อีกอันนึงที่มันก็สำคัญเหมือนกัน ซึ่งมันก็คือตรงตัวเลยมันคือประเภทของกล้ามเนื้อ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็น2แบบ แบบแรกคือเส้นใยกล้ามเนื้อแบบ fast twitch และอีกแบบนึงจะเป็นประเภทแบบ slow twitch คือประเภท fast twitch อะให้คุณนึกถึงนักวิ่งแบบระยะสั้น วิ่งแบบระยะ 50 เมตร 100 เมตร นักกีฬาประเภทนี้เขาจะตัวใหญ่ถูกไหมตัวใหญ่กล้ามแน่นๆเลย แต่เขาอะจะวิ่งได้เร็วมาก การพุ่งตัวของเขามันจะไวมาก ตัวใหญ่แบบเนี้ยความแบบดึง power ออกมาจากกล้ามเนื้ออะไรเงี้ย มันคือคนที่มีกล้ามเนื้อในส่วนของ fast twitch ที่เยอะ นักวิ่งมาราธอนเนี่ยเขาจะมีกล้ามเนื้อที่ทนทานคงทนเพื่อให้สามารถวิ่งมาราธอนได้นานๆ โดยที่กล้ามเนื้อของเรายังสามารถ ไปได้เรื่อยๆ ไม่เหนื่อยนั่นเอง ซึ่งคนประเภทนี้จะมีในส่วนของสิ่งที่เรียกว่า slow twitch ซึ่งไอ้ส่วนเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่ากล้ามเนื้อแต่ละส่วนในร่างกายของคุณอ่ะมันถูกประกอบไปด้วยประเภทไหนมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากัน การ weight training อ่ะถ้าคุณมีกล้ามเนื้อประเภท fast twitch ที่เยอะกว่า มันหมายความว่าคุณได้เปรียบกว่านั่นเอง แล้วไอ้ส่วนเนี้ยมันจะทำให้คุณสามารถที่จะดูกล้ามเนื้อใหญ่ มากกว่าคนที่เป็นแบบ slow twitch ได้นั่นเอง และคนในประเภทแบบ slow twitch ในแง่ของการใช้ performance ในฐานะแบบนักกีฬา เช่น คุณเป็นนักบอล คุณเป็นนักบาส หรือคุณชอบวิ่ง ไอ้กีฬาประเภทนี้มันก็จะตอบสนองกับประเภทกล้ามเนื้อนี้ได้ดีมากกว่า เพราะว่าคุณก็จะรู้สึกว่าล้าน้อยกว่าคนที่ มีกล้ามเนื้อแบบ fast twitch เยอะกว่านั่นเอง ซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่ว่าเราเกิดมาเป็นแบบไหน บางที slow twitch ก็อาจจะดีกว่า เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้ดูตัวใหญ่อยากดูตัวใหญ่มากเกิน หรือคนที่อยากดูตัวใหญ่แล้วมี muscle แบบ slow twitch ก็อาจจะแบบรู้สึกว่า เอ้ยทำไมกล้ามเนื้อไม่ใหญ่ขึ้นเลย ใหญ่ขึ้นช้ามากอะไรแบบนั้น แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะมีจุดเกาะแบบไหน มีความยาวของไฟเบอร์กล้ามเนื้อยาวหรือสั้น หรือเป็นแบบ fast twitch slow twitch อะไรก็แล้วแต่ คือเราสามารถไปกระตุ้นให้มันเติบโตได้ มันอาจจะมี limit ของมันก็จริง แต่ว่า ในแง่เนี้ยเราสามารถทำให้มันเติบโตได้ ไม่เหมือนกับในส่วนของกระดูก กระดูกถูกออกแบบมายังไง เราไม่สามารถไปขยายกระดูกขึ้นมาได้ ต่อมาส่วนที่ 3 เป็นส่วนที่เราสามารถแก้ไขได้และใช้ความพยายามแบบเต็มระบบ อันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย สิ่งนั้นมันคือสิ่งที่เรียกว่าไขมัน โดยเฉพาะไขมันในรอบเอวของคุณเว้ย บางทีอ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะคุณอาจจะเป็นคนที่หุ่นดีกว่าที่คุณคิด เพราะตาม standard ที่ผมบอก ทุกคนอยากจะเอวคอดไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงใช่ไหม แต่การที่พอคุณมีไขมันสะสมอยู่ในช่วงบริเวณเอวเยอะ มันจะทำให้คุณไม่รู้เลยว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ คุณเอวคอดมากแค่ไหน หรือคนที่มีไขมันสะสมทั่วร่างกายอ่ะคุณอาจจะเป็นคนที่มีกล้ามเยอะกว่าที่คุณคิดก็ได้ แต่ด้วยความที่ไขมันมันปิดกล้ามเนื้อของคุณอยู่ คุณก็จะไม่มีวันรู้หรอกว่ากล้ามคุณอาจจะใหญ่มากๆก็ได้ แล้วจริง ๆ แล้วอ่ะต่อให้สิ่งที่ผมจะ mention ไปก่อนนะเนี่ยมันอาจจะมีที่ฟังดูดีบ้าง หรืออาจจะฟังแล้วแบบเอ้ยกูโชคไม่ดีหรอทำไมกูเกิดมาแบบนี้ เช่นที่ผมบอกใช่ไหมคนที่ตัวสูงกว่าโครงสร้างเขาอ่ะก็จะดูยาวกว่า พอดูยาวกว่า มันก็มีแนวโน้มที่จุดเกาะของไฟเบอร์ของกล้ามเนื้อ มันจะยาวกว่าคนที่ตัวเตี้ย แล้วคนที่ตัวสูงกว่าส่วนใหญ่อะเขาก็จะดูมีหุ่นที่ aesthetic กว่า เนื่องจากช่วงตัวที่ยาวกว่าอะไรแบบนั้น แต่จริง ๆ แล้วอ่ะคนตัวเตี้ยหลาย ๆ คนอาจจะมองว่ามันจะตันไหมหรืออะไรผมบอกจริงๆนะว่า การที่เราจะเล่นกล้ามจนตัวเราตันอ่ะมันยากมากเลยนะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ตัวเตี้ย ผมไม่รู้ใครจะ offend หรือ insecure หรือเปล่านะ แต่ผมอะตัวเตี้ยสำหรับผมบางทีมันก็ไม่ได้แย่เว้ย ผมมองว่าคนที่ตัวเตี้ยอย่างที่บอก พอกระดูกเราสั้นแล้วจุดเกาะกล้ามเนื้อของเราอะมันสามารถ ป๊อปขึ้นมาได้เยอะ มันจะทำให้ตัวเรามันดูใหญ่ จริงๆ และไอ้ตรงเนี้ยมันมีผลมากๆกับหุ่นโดยรวมอะอย่างตัวผมเองอะคือผมเป็นคนที่ค่อนข้างสูง ความใหญ่ความหนาของกล้ามเนื้อผมมันก็ไม่สามารถเทียบได้เลยกับคนที่อาจจะตัวเตี้ยกว่า ถ้าเกิดว่าระยะเวลา weight เท่ากัน แล้วก็อย่างในกรณีที่ผมยกตัวอย่างในเรื่องของจุดเกาะกล้ามเนื้อของ biceps ใช่ไหม อย่างของผมเองอ่ะผมเป็นคนประเภทที่มีจุดเกาะแบบค่อนข้างยาวตามลักษณะกล้ามเนื้อเนาะ ซึ่งก็คือถ้าเกิดว่าวิธี test ให้เอานิ้วอ่ะไปแปะตรงช่วง biceps ไอช่วงต้นแขนตรงเนี้ย คือถ้าเรายัดนิ้วได้แบบ 2 นิ้วพอดี หรือยัดได้ 1 นิ้วแล้วเรารู้สึกว่ามันก็เต็มแล้วอ่ะ มันหมายความว่าเรามีจุดกล้ามเนื้อ จุดเกาะกล้ามเนื้อ biceps ที่ยาว ซึ่งส่วนนี้มันก็แล้วแต่คนเนาะ บางคนอ่ะมีจุดเกาะกล้ามเนื้อ biceps ที่สั้น ช่วงแรกอ่ะกล้ามเนื้อ biceps เขามันจะดู peak มากกว่า เพราะว่าพอจุดเกาะกล้ามเนื้อมันสั้นอ่ะมันก็จะดูปูดขึ้นมามากกว่า แต่สำหรับผมเองอ่ะพอผมเป็นคนที่มีจุดเกาะยาวอ่ะเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วกล้ามเนื้อเรามันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะผมชอบแบบนี้มากกว่า เพราะว่ามันจะดูเต็มแขนมากกว่า แต่ถึงผมจะพูดถึงไอ้ทุกอย่างที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ถ้าคุณเป็นมือใหม่อ่ะจริงๆสิ่งที่มีผลลัพธ์มากที่สุดกับคุณจริงๆอ่ะมันคือเรื่องของการกินเว้ยผมให้ไป 40% เลย ต่อมาเท่ากันเลยผมให้คือเรื่องของการ weight training คือ 40% เหมือนกัน และอีก 20% ที่เหลือจะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ ซึ่งมันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นในระดับมือใหม่ 2 สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องโฟกัส คือเรื่องของการกิน กับการ weight ข้อผิดพลาดที่หลายคนอาจจะคิดก็คือแบบมือใหม่ต้อง weight แบบเน้น weight เพื่อสร้างกล้าม จริงๆแล้วอ่ะการกินมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญ เพราะอย่างที่ผมบอกคุณอาจจะมีกล้ามเนื้อมากกว่าที่คุณคิดแต่ว่าไขมันมันปิดบังคุณไว้ก็ได้ ถ้าคุณเป็นคนที่ overweight หรือคนที่อ้วนมาก คุณอาจจะตกใจมากก็ได้เวลาที่คุณ lean ลงมาแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ผอมมากๆไอ้ส่วนเนี้ยเราก็ต้องกินให้มันเยอะขึ้นเพื่อที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อนะสิ่งที่จะมีผลมากจริงๆอ่ะคือระดับ advance ที่แบบว่าเล่น weight ไป 2 ปีขึ้นไปแล้วไอ้กรรมพันธุ์มันก็จะเข้ามาเป็นปัจจัยสำคัญมากขึ้น เราจะเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่าจริง ๆ แล้วเราเป็นคนที่โครงสร้างแบบไหน มีลักษณะกล้ามเนื้อเป็นแบบไหน ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่ที่ยังเล่น weight ได้ระยะเวลาแบบ 3 เดือนหรือ 6 เดือน หรือเริ่มมาดูแลสุขภาพร่างกายเริ่มมาคุมอาหารได้ ยังไม่เกิน 6 เดือนเนี่ยอันนี้จะเป็นช่วงเวลาทองของคุณเลยเว้ย ให้คุณลองนึกถึงว่าครั้งแรกที่คุณมากินเหล้าเมายา ใครที่ไม่เคยกินก็ต้องเมาถูกไหม มันเหมือนกันเลยเว้ย ร่างกายของคุณอ่ะมันมีสิ่งที่คอยควบคุมระดับความ balance ในร่างกาย ทั้งเรื่องของฮอร์โมน ทั้งเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อเพื่อมาตอบรับอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นการที่คุณ ไม่เคยยก weight มาก่อน ไม่เคยคุมอาหารแบบลองลดแคลอรี่ลดของทอดลดของหวานดู คุณจะตกใจกับผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นมากๆ เฮ้ย ไอ้นี่มันไม่เคยทำแบบนี้แล้วมันเริ่มทำว่ะ เฮ้ย มันต้องสร้างกล้ามเนื้อมาเพิ่มไหมอย่างเงี้ย5 key หลักที่คุณต้องทำให้ได้ใน stage เนี้ยที่ผมแนะนำคือ 1. ฝึกท่าให้ถูกต้องก่อน ฝึกการทำงานร่วมกันของระบบประสาทกับกล้ามเนื้อ 2 คือให้เราเริ่มเล่น weight แบบ compound movement ผมแนะนำเป็น squat deadlift แล้วก็ bench press ข้อ 3 ผมแนะนำให้คุณกินโปรตีนให้ถึง โดยจะอย่างต่ำนะสัก 1.5 เท่าของน้ำหนักตัว 4. แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าการพักผ่อนมันก็จะช่วยแบบในเรื่องของรักษา balance ฮอร์โมนของเรา แล้วฮอร์โมนมันสำคัญมากจริงๆ นอนสัก 7 ชั่วโมงอย่างต่ำ และข้อสุดท้าย อย่าฝืนเว้ย ถึงผมจะบอกว่าในช่วง 3-6 เดือนเนี่ยสำคัญมาก newbie gains เนี่ยแต่อย่าฝืน เพราะว่าเรามองระยะยาว ไอ้3-6 เดือนมันไม่ใช่ว่าเออเราแบบทำ newbie gains เราแบบอัดเต็มที่ ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้แล้วเดือนที่ 7 เดือนที่ 8 คุณทำไม่ได้ คุณอย่าทำเว้ย ให้เราพยายามทำให้มันต่อเนื่อง ค่อยๆทำไปไม่ต้องไปเล่นหนักหรืออะไร แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากให้คนที่มีความรู้และมีประสบการณ์ช่วยไกด์คุณ คุณสามารถติดต่อผมใต้ลิงก์ description นี้ ต่อมาสุดท้ายผมจะพูดถึงสิ่งที่คนเข้าใจผิดอย่างแรกเลย คือผมอะรู้สึกว่าเราอย่างที่ถ้าเกิดคุณดูคลิปวันนี้มาแล้วคุณจะรู้เลยว่าจริง ๆ แล้วน้ำหนักบนตาชั่งอะมันไม่ใช่ตัววัดผลเลยว่าคุณหุ่นดีหรือไม่หุ่นดี แต่ละคนกรรมพันธุ์กล้ามเนื้อกรรมพันธุ์โครงสร้างกระดูกที่ต่างกัน ไอ้ส่วนที่มันสำคัญจริงๆอะคือในส่วนของ lean body mass lean body mass คือปริมาณกล้ามเนื้อ ปริมาณกระดูก ปริมาณน้ำในร่างกายของเรา เราไม่สามารถแยกได้บนตาชั่ง get ปะว่าเวลาเราชั่งไปสมมุติเราหนัก100กิโลเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าใน100กิโลนั้นอ่ะมันเป็น lean body mass กี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันเป็นไขมันกี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมเพราะบางทีถ้าเกิดคุณเล่น weight ไปด้วย คุณ diet ไปด้วย แต่คุณกินโปรตีนรักษากล้ามเนื้อได้ น้ำหนักคุณอาจจะลงในภาพรวม หมายถึงไอ้ไขมันคุณอาจจะลง แต่กล้ามเนื้อคุณมันใหญ่ขึ้น มันก็หมายความว่าตาชั่งคุณอะตัวเลขบนตาชั่งคุณมันก็อาจจะไม่เปลี่ยนแปลงก็ได้ แต่สิ่งที่คุณสังเกตเห็นได้ชัดๆเลยคือแบบตัวคุณเองในกระจกเว้ย ผมเลยอยากแนะนำให้ทุกคนที่เริ่มมาดูแลรูปร่างตัวเองถ่ายรูปตัวเองไว้ให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และถ้าจะให้ดีอ่ะให้แบบวัดแบบเอาพวกตัววัดมาวัดแขน วัดรอบเอว วัดรอบหน้าอกอะไรเงี้ยเก็บไว้ ต่อมาคือในเรื่องที่ผมมองว่ามือใหม่น่าจะเป็นปัญหากันหมด ไม่ต้องมือใหม่หรอก มือเก่าบางคนยังแบบไม่รู้เรื่องนี้เลย มันเป็นเหมือนตัวที่ทำให้สังคม community ในการสร้างกล้ามเนื้อสร้างรูปร่างแม่ง toxic เว้ย คือในเรื่องของการที่เราเห็นคนที่ดูตัวใหญ่ อันนี้พูดในมุมมองของคนที่เป็นผู้ชายแล้วกัน เวลาเราเสพโซเชียลเยอะๆเว้ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าคนเนี้ยตัวใหญ่กว่าคนนี้ คนนี้แม่งตัวเล็กว่ะ เฮ้ย คนนี้แม่งแบบอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ถ้าเกิดคุณดูคลิปวันนี้ผมอยากให้คุณอย่าไปจัดใครเว้ย เพราะอย่างที่ผมบอกในส่วนของโครงสร้างกระดูกอะไรเงี้ยเรา มันเป็นเรื่องของ genetic มันปรับเลยไม่ได้ แต่ที่เราพัฒนาได้คือกล้ามเนื้อใช่ไหม คือเขาพยายามอยู่แล้วในแง่ของการสร้างกล้ามเนื้อเขาเลยดูตัวใหญ่ไง แต่เราไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังเขามีอะไร เขาอาจจะใช้สารกระตุ้น หรือเขาอาจจะแบบไปใช้ฮอร์โมน take ฮอร์โมนอะไร คือเราไม่มีวันรู้ แต่ถ้าเกิดคุณเอาตรงนั้น มา judge คนอื่น หรือแม้กระทั่ง judge ตัวคุณเองว่าแบบเชี่ยทำไมคนนู้นเขาตัวใหญ่จังวะแล้วกูเล่นมาเนี่ยทำไมกูไม่ตัวใหญ่บ้างเลย แทนที่มันจะ inspire คุณมันกลับไปทำให้คุณรู้สึกแย่เว้ยผมเลยรู้สึกว่าช่องเนี้ยที่ผมทำผมอยากให้แม่ง real มากที่สุด อยากให้เลิกเสพคอนเทนต์อะไรที่แบบแม่ง bullshit อะแบบในตลาดในโซเชียลโดยเฉพาะคลิปสั้นที่ทำมาเพื่อแบบเรียก attention อะไรต่างๆ ผมมองว่าแบบมันจะทำให้คุณสมาธิสั้นแล้วก็ลดเรื่องของเทสโทสเตอโรนของคุณด้วย คือ ผมรู้สึกว่าช่องเนี้ยจะ keep it simple แล้วก็ plain ๆอย่างนี้ ใครที่สามารถเสพมาได้จนถึงนาทีเนี้ยผมเชื่อว่าเป็นคนที่มี mindset ที่พร้อมที่จะพัฒนาจริงๆเว้ยไอหุ่นที่เราเห็นในโซเชียลอ่ะแม่งไม่รู้เลยเว้ยว่าอะไรเป็นอะไร แล้วถึงแม้ในกรณีที่แบบจะเป็นสายธรรมชาติอ่ะกรรมพันธุ์ก็มีความสำคัญใช่ไหมอย่างที่ผมบอกยิ่งระดับ advance ขึ้นเล่นแบบ weight ไป 2-3 ปี 4 ปี ยิ่งเล่น weight นานกรรมพันธุ์แม่งยิ่งมีผลมากๆไอ้ส่วนเนี้ยมันยังไม่ได้นับไปถึงคนที่แม่งใช้ตัวช่วยอีกอ่ะคนที่ใช้ตัวช่วยมันก็มีประเภทที่แบบมันก็รับได้ไม่เหมือนกันอีก อันเนี้ยมันก็ยิ่งแตกต่างกันไปเลยนึกออกไหมบางคนที่เขาดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ใช้ตัวช่วยอะไร แต่เขาอาจจะใช้แบบใช้น้อยๆ แล้วตัวเขาก็จะดูใหญ่กว่าคนทั่วไป แล้วเขาอาจจะมาบอกคุณว่าเขาไม่ได้ใช้ก็ได้ สุดท้ายอ่ะอย่าไปแคร์เว้ยอย่าไปสนใจเว้ยอะไรพวกเนี้ยเราดูตัวเองเราโฟกัสตัวเอง แล้วก็เสพคนที่เราแบบเชื่อถือได้ อย่างเช่นช่องผมผมไม่ได้แบบมั่นใจหรืออะไรในตัวเองนะแต่ผมแบบนั่นแหละ ผมไม่ชอบอะไรแบบนี้ แล้วผมเลยอยากจะทำให้คลิปของผมอ่ะมันเป็นสถานที่ที่มันแบบสร้าง community ที่ดีจริง ๆ ที่ไม่ใช่แบบการเรียก attention อะไรที่มากจนเกินไป ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็รู้สึกว่าคลิปวิดีโอนี้เน้นแบบเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็เยอะอยู่ ถ้าเกิดใครดูมาจนถึงจบได้ ก็ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ได้ ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งมาดูช่องผมแล้วยังไม่เคยดูเกี่ยวกับชีวิตของผม อยากจะรู้เรื่องของผมนอกจากสาระที่ผมพยายามเอามาใส่ไว้ เยอะๆเนี่ย ก็อาจจะไปดูคลิปตรงนี้ เป็นคลิปวิดีโอแรกของช่องผม ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องของเราของตัวเอง ก็สามารถเริ่มไปดูได้ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย